ผมจับบ่เป็นบ่
พ่อมาทางนี้ พ่อ มันของสายไฟมันลงไปไม่นั่นเลย มันมันมีสายไฟของ พ่อมาทางนี้นะ
อ๋อเขาเอาไอ้ต้นข้าวโพดมาลงบ่ เนี่ยว่านมื้อนี้ก็ได้นะ
มันจะได้เอาลงมา เอาลงลง พ่อมัดแหนมาเลย
แจ้งซะเนาะบัดนี้ หาคืองาม
เฮ็ดกระท่อมแล้วก็บ่ทันได้เมี้ยนดีเท่าใดดอกครับ ยังรกอื้อคืออยู่ สวัสดีครับ ตอนแลงครับ มื้อที่สองคือมื้อที่สามแล้วครับ ครบรอบ รดน้ำทุเรียนครับ พอดีมื้อนี้จ้างคนมาถอดยอดข้าวโพด ถอดยอดข้าวโพด ผมปลูกข้าวโพด เอ่อ ข้าวโพดขายเมล็ดพันธุ์ครับ ปลูกให้บริษัท เพื่อจะนำเมล็ดพันธุ์ ไปจำหน่าย จงไว้แต่ดอก ตัวผู้ แต่ตัวเมียถอดทิ้งให้หมด <laughs> เป็นระบบของทางบริษัทผมก็บ่เข้าใจกับเขา ให้น้ำ ทุเรียน ต้นงามก็งามครับ ต้นตายก็ตายไป อันนี้ก็ไคแหน่อยู่นี่งามเติบอยู่ พอดีให้ปุ๋ยไว้แต่มื้อวานพู้นล่ะ เพิ่งจะได้ให้น้ำมื้อนี้ อันนี้ก็มัน ปลูกมันเทศไว้เอาแนวครับ ปลูกไว้นิดนิดหน่อยหน่อย พันธุ์ อ่า อิหยังเขาเอิ้น เพอร์เพิลสวีทโรส อิหยังดอก เว้าถูกบ่บุ อันนี้ปลูกใหม่ครับ บ่ทันฟื้นอยู่ ปลูกเมื่อวานก่อนเนี่ย โอ้ ลืมเบิ่ง
ปลาเหลืองเที่ย
หว่านแห น้องหว่านแห
ปลาโดด
เอาหว่านแล้วบ่ตะวัน
มาแล้ว
เอา
ลงไปมือคุณ
ว่าสิย่างมาตอนหว่านมาบ่ทัน อันบ่แตก บ่ถือรักปลาถ้าว่ามันบ่แตก
อืมพอผมย้อนน่ะน่ะ
หม้องไหน
น่ะน่ะที่ผมย้อนไปมันเจ็บมันนั่น
อืม
ฟ้องขึ้น ไป เด็กมาค่ะ ไม่ได้
ถ่ายวิดีโอไป ถ่ายวิดีโอสิ มามามาพี่น้อง
ดึงสนไว้ก็บ่ดึงเนาะ
ดึงมาเป็น บ่เคย
มันบ่แตกมันจะถือว่าล่ะป่า
ห้าวแหพี่น้อง สะพ่อใหญ่พง channel อะไร
ว่าเมื่อกี้มันเข้าเข้ากับเล็บ
ก็ดึงขึ้นมาโลดมันจะไปยกจั่งซั้นเด้อล่ะเนาะ คือดอกว่าว่าวันบ่แตก อ้าวพบเพชรยังได้เนี่ย
ตำตึกตำตึกพี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ ตัวละบาทต่ำกว่าโล
โอ้ย เอาตีนมันย้อนลงคืน ถึงแต่ปลาหน่อยนะปลาใหญ่เข้าบ้านกินเบิดละ เฮ็ดแนวใดนะ เพิ่นเอาไปห้าวขึ้นทางคุณก็ได้ปะมันตีนแหมเสร็จเดี๋ยวลงมาขึ้น แม่งน้ำไหลลงสาแล้วตัวนี้แม่ เปียกเติบละ บ่ได้เปลี่ยนล็อกน้ำ บ่ถือดอกเบาบ่นั้น <laughs> บ่ถืออีหลีวะ คือสิบ่แตกคักแต่ละ
เอา
<laughs> อีกตัวหนึ่งล่ะ ปลาน้อย
โอ้บังเอาพี่น้องเอ้ย
เอ้ย
นี่ตัวงาม
ตายขนาดว่าว่านแหบ่แตกตายกู <laughs> โอ้
มา
เอาตัวน้อยเอาปลาทับทิมปล่อยลงขึ้นเลย ปล่อยปล่อยนี่แหละปลาทับทิมปล่อยซะเดี๋ยวตัวนั้นบ่กินหรอก
โอ้ย
มันบ่แตกตัวกูติวะ
ตัวละเป็นโลพี่น้อง ตัวเป็นโลตายย้อนเสี้ยนกระจอก
ปลาทับทิมนะพ่อ
เสี้ยนมือสมัครเล่น
เอาไปปลดเดี๋ยวไปเปลี่ยน
ปลาทับทิมนะ
ล็อกน้ำจะเข้ากัน น้ำไหลอาบมาพี่ละ ตัวน้อยปล่อยรถ โอ้งามอยู่เว้ยงามกว่าบาทแรกต้นนี่ปลา
ถ้าบาทเดียวเดี๋ยวหมอใหญ่หนึ่งพี่น้องครับ เบิ่งเอา
ไปเพื่อไม่ไงสาวน้ำ เอาไปเปลี่ยนล็อกน้ำก่อน
แม่พ่อขอเบิ่งปลาทับทิม
เอ้าจักล็อกล่ะสี่ล็อก เปิดจักห้าล็อก ตายก็หลายแล้วล่ะครับ <laughs> ปลูกบ่เอาอิหยังคุมมัน เอาเฟียงมาแล้วล่ะบ่ทันคุมแล้วพุ่นนะครับกองเฟียง ว้าย ปื๊ดวาวนี่มันแน่นแท้ โอ้ยหก อื้อตัวนี้แหม เกือบโลแล้วเด้เนาะ น่าจะได้ให้อาหารเด้เนี่ย ไปปล่อยมันดอก เอาปลาตะเพียนไว้ให้เรากับปลานิลตัวใหญ่จักตัวหนึ่งก็พออันเหลือก็เอาไป แจก เขากินไงให้แม่ใหญ่กินนำ
ถุงไป
ถุงปุ๋ยนั่นแหละเฮ้ยถุงปุ๋ยดีที่สุดนี่เนี่ยถุงมืดบ่อยากอะถุงปุ๋ย ถุงยางก็ขาดคือเก่า นะหาเลือกเอาโลดนะ อ่ะถุงน้อยๆนะถุงขี้ไก่ก็ได้ ถุงเออนะถุงมูรุ่นน้อยๆเออนั่นแหละ เหม็นบ่ล่ะเหม็นก็เอาไปล้าง
มามาพี่น้องแบ่งปลาเด้อ
เอาไปโหลดจงจงตัวใหญ่ให้เฮาตัวหนึ่งกับปลาตะเพียนแค่นั้นแหละ
มีคุยโควัน
บ่จะเครียด ตัวใดใหญ่ปะ
หึ
ตรงตัวใหญ่ไปเฮาตัวนึงเอาตัวนี้ไปเฮาก็ได้ได้ พุ่นตัวนึงมันตกอยู่ขี้ดินพุ่น ปลาตะเพียนเอาไปโลด
บอยสองตัว นะ
ไปคั่วไปหนึ่งไปคั่วไปหนึ่งตอนเช้าบ่เคยได้กินหนึ่งว่าสิหนึ่งกินได้มื้อ เพื่อไปสองตัวก็ได้บ่ต้องเอาใหญ่แห้งตัวนึงตัวนึงเอาใหญ่แห้งตัวใหญ่ก็ตัวก็เอากลับไปเนาะ ตัวนี้ใหญ่เติบไปเด้ตัวอยู่ขี้ดิน อืมคืนเด้อ ตัวใหญ่หลายตัวเด้เนาะ
หลาย
ถ้าให้มันใหญ่สาวเหยียบหนีเลย ตัวใหญ่ไปเฮาสองตัวก็ได้แบบปลาตะเพียนตัวนึงพอ ขี้คร้านคั่ว ตัวน้อยดีดๆไปโลดตะวันน่ะ
นี่นะ
ยังยังหาวอยู่บ่ตายดอกปล่อยมันโลด นี่ตัวนี้ไหมตัวนี้ไหม เออ ตัวนั้นมัน
ตัวใหญ่ตัวหนึ่ง
ตัวนั้นมันถึกแหตลอดก่อนน่ะมันบ่ฟื้นดอกปล่อยได้ก็ตายคือเก่า น้ำแห้งสาเด้อครับมื้อนี้หดมื้อคืนให้น้ำข้าวโพด พอดีซัมเมอร์บ่าวาดาลมีปัญหาเลยได้หอยโข่งดูดน้ำสระให้ข้าวโพดบกจากหลากเลย แสงแดดเติมเบิดมื้อก็ยังบ่ทันเต็มอยู่ เหลือไว้ส่ำนี้ล่ะ พอได้กินแลง อ้าว สิขึ้นไปหยังล่ะบ่า ลงมา คลิปนี้ก็ขอจบไปส่ำนี้ก่อนครับ มีสาระแหน่บ่มีสาระแหน่เนาะครับเนาะบ่ว่ากันครับ สวัสดีครับ